สวัสดี วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการตีเบอร์เย็นค่ะ เกี่ยวกับการตีเบอร์เย็น การตีเบอร์เย็นมักจะนิยมทำในช่วงลูกโคหย่านม ซึ่งจะมีอายุได้ประมาณ เจ็ด เดือน เช่นเดียวกับการตีเบอร์ร้อน ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่สามารถแก้ไขข้อบกพร่องที่เกิดจากการตีเบอร์ร้อน ที่อาจทำให้เกิดแผลมีตำหนิบนผิวหนัง เกิดความเจ็บปวด และเป็นการทารุณทรมานสัตว์ได้ วิธีนี้เหมาะสำหรับการใช้กับโคที่มีขนสีดำ ส่วนใหญ่มักจะนิยมทำในกลุ่มผู้เลี้ยงโคนม เพราะว่ารอยที่เกิดขึ้นจากการตีเบอร์เย็นจะเป็นสีขาว หลักการตีเบอร์เย็นคือการอาศัยความเย็นจัดทำให้เซลล์ที่ทำหน้าที่ผลิตสีขนเสื่อมสภาพลง ส่งผลให้ขนที่งอกขึ้นมาใหม่ไม่มีสี ซึ่งความเย็นจัดดังกล่าวที่ได้มาจากการใช้น้ำแข็งแห้งและไนโตรเจนเหลว โดยอาศัยโลหะที่เป็นสื่อการนำความเย็น วัสดุอุปกรณ์ เหล็กตีเบอร์ ถังลิควิดไนโตรเจน ไนโตรเจนเหลว ลังโฟม มีดโกนและน้ำแข็ง มาถึงขั้นตอนและวิธีการ ขั้นตอนแรกให้เตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็น โดยการเตรียมไนโตรเจนเหลวใส่ถังลิควิดไนโตรเจน จากนั้นให้นำเหล็กตีเบอร์ที่เตรียมไว้ ใส่ไว้ในลังโฟม แล้วเทไนโตรเจนเหลวแช่ไว้ ควรระวังไม่ให้ควันที่เกิดจากไนโตรเจนระเหยออกให้ได้มากที่สุด เพื่อรักษาความเย็นให้คงไว้ สอง มัดวัวที่ต้องการตีเบอร์เย็น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ สาม โกนขนบริเวณที่ต้องการตีเบอร์ สี่ นำวัวที่โกนขนแล้วเข้าซองบังคับ หรือใช้เชือกมัดเพื่อไม่ให้วัวดิ้น ห้า ใช้น้ำแข็งประคบบริเวณที่ต้องการตีเบอร์เย็น หก ประทับเบอร์ลงบนผิวโคในตำแหน่งที่ต้องการ โดยให้ออกแรงมากพอสมควรเพื่อให้ผิวหน้าของโลหะสัมผัสกับผิวหนังอย่างเต็มที่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการปล่อยโคเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ สุดท้ายนี้ทางผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จะสามารถใช้เป็นสื่อการเรียนรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจได้ และการปฏิบัติงานดังกล่าวควรอยู่ภายใต้หลักสวัสดิภาพสัตว์ โดยไม่ทำให้สัตว์เจ็บปวดหรือทรมานเกินไป ทั้งนี้ทั้งนั้นการปฏิบัติงานทุกครั้งควรรอบคอบและคำนึงถึงความปลอดภัยอยู่เสมอ เนื่องจากวัวเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีแรงเยอะจึงอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ขอบคุณค่ะ